เจิงเฉินเป็นศัลยแพทย์หนุ่มฝีมือดีแห่งโรงพยาบาลเหอหยาง ด้วยบุคลิกสุขุมเยือกเย็นและความสามารถที่เป็นที่ยอมรับทำให้เขากลายเป็นคุณหมอสุดฮอตที่ใครๆก็อยากรู้จักแต่เขากลับไม่เคยสนใจเรื่องความรักเพราะในหัวใจมีเพียงหน้าที่และความรับผิดชอบหยางจือเป็นสาวสวยหัวดื้อทายาทนักธุรกิจยักษ์ใหญ่แม้เธอ จะถูกเลี้ยงดูอย่างคุณหนูแต่เธอกลับเลือกเดินเส้นทางของตัวเองโดยไม่พึ่งพาครอบครัวเธอเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่จีนโดยไม่บอกใครว่าตัวเองเป็นลูกสาวของตระกูลหยาง วันหนึ่งหยางจือประสบอุบัติเหตุ และถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลเหอหยางเธอหมดสติไปและถูกส่งเข้าห้องฉุกเฉิน โดยมีหมอเจิงเฉินเป็นคนรักษาหมอเย็นชากับคนไข้อารมณ์ร้อน หลังการผ่าตัดผ่านไปด้วยดีหยางจือตื่นขึ้นมาในห้องพักฟื้นพร้อมกับเห็นใบหน้าของหมอเจิงเฉินที่มองเธออย่างเรียบเฉย คุณเป็นใคร หยางจือขมวดคิ้วถาม หมอที่ช่วยชีวิตคุณเจิงเฉินตอบเสียงนิ่งพร้อมจดบันทึกอาการลงในแฟ้ม หมออะไรเย็นชาแบบนี้หยางจือบ่นเบาๆแต่เขาก็ได้ยินเต็มสองหูเจิงเฉินไม่สนใจคำพูดนั้นเขายังคงทำหน้าที่ของตัวเองอย่างมืออาชีพ โดยไม่รู้เลยว่าผู้หญิงตรงหน้าคือคู่หมั้นที่ครอบครัวเขาเลือกไว้ให้ตั้งแต่เด็กความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากความเข้าใจผิดหยางจือไม่อยากกลับบ้านเพราะยังไม่พร้อมเจอครอบครัวเธอจึงขอรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลโดยใช้ชื่อปลอมว่าเสี่ยวจือเธอเริ่มสนิทกับพยาบาลและบุคลากร ในโรงพยาบาลจนวันหนึ่งเธอได้ยินพยาบาลสาวหลายคนพูดถึงคุณหมอเจิงเฉิน หมอเจิงน่าหล่อฉลาดแต่อย่าไปคิดมากเลยเขาไม่สนใจเรื่องความรักหรอกใช่ได้ยินว่ามีคู่มั่นแล้วด้วยนะแต่เขาไม่เคยสนใจเลยหยางจือหัวเราะผู้หญิงคนนั้นก็น่าสงสารนะเป็นคู่มั่นแต่เหมือนไม่มีตัวตนเธอไม่รู้เลยว่าผู้หญิงคนนั้นคือเธอเองเมื่อความรู้สึกเริ่มก่อตัวหลังจากได้ใช้เวลาอยู่ในโรงพยาบาลหยางจือเริ่มเห็นอีกมุมของหมอเจิงเฉิน นอกจากความเย็นชาแล้วเขายังเป็นคนที่จริงใจและใส่ใจคนไข้มากกว่าที่เธอคิดวันหนึ่งเธอเห็นเขานั่งเงียบๆในห้องพักแพทย์มองออกไปนอกหน้าต่างอย่างเหนื่อยล้าหมอเจิงคุณก็เป็นมนุษย์นะไม่ใช่เครื่องจักรพักบ้างก็ได้เจิงเฉินเงยหน้ามองเธอ หมอไม่มีเวลามานั่งพักเหมือนคุณหรอกหยางจือยิ้มงั้นฉันจะรอวันที่คุณมีเวลาพักแล้วพาฉันไปกินข้าวเป็นการตอบแทนที่ฉันเป็นคนไข้ดีๆเจิงเฉินมองเธออย่างไม่เข้าใจทำไมผู้หญิงคนนี้ ถึงได้เข้ามากวนใจเขามากขึ้นทุกวันวันหนึ่งหยางจือต้องกลับไปพบครอบครัวของเธอและในวันเดียวกันเจิงเฉินก็ถูกพ่อแม่เรียกตัวไปพบคู่มั่นของเขาเมื่อทั้งสองเดินเข้ามาในห้องรับรองและสบตากันพวกเขาต่างตกตะลึง หมอเจิงหยางจือเอ่ยเสียงเบาเสี่ยวจือเจิงเฉินขมวดคิ้วพ่อแม่ของทั้งคู่ยิ้มอย่างพอใจ ลูกทั้งสองคนรู้จักกัน แล้วสินะงั้นงานมั่นคงไม่มีปัญหาอะไร ใช่ไหม ทั้งคู่ต่างนิ่งเงียบในขณะที่หัวใจของพวกเขาเต้นแรงอย่างไม่รู้ตัว หลังจากความจริงถูกเปิดเผย เจิงเฉินและหยางจื่อต้องเผชิญกับความรู้สึกของตัวเอง เจิงเฉินต้องยอมรับว่าตัวเองตกหลุมรักหยางจื่อไปโดย ไม่รู้ตัวส่วนหยางจื่อก็ต้องตัดสินใจว่าเธอจะยอมรับคู่มั่น ที่เธอเคยมองว่าเป็นเพียงเรื่องของพ่อแม่ หรือจะทำตามหัวใจของตัวเองในระหว่างนี้ พวกเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคมายทั้งการเข้าใจผิดความต่างของสถานะ และความรู้สึกที่ยังไม่ชัดเจน แต่สุดท้ายแล้วความรักที่แท้จริงจะพาพวกเขา มาพบกันในที่สุด